ก็สวัสดีสำหรับเพื่อนๆชาว Facebook ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เราก็สัญจรมาที่สนาม สรรพวุฒิบางนานะครับ วันนี้น้องตั้มนะครับก็มีเหลี่ยมเตะนะครับ ข้ามหัวแปรนะครับแต่ว่ามาเตะนอกรอบนะครับในเหลี่ยมหลังเท้าล้วนๆฟรีสไตล์นะครับ ฝั่งที่หันหลังนี้เป็นคู่เฉพาะกิจนะครับน้องฟลุ๊กชนะลุงแสงหรือว่าน้องฟลุ๊กแบริ่งนะครับ จับคู่กับทางด้านของตั้มภูพานนะครับ เจอกับฝั่งโน้นนะครับทีมงานของคอกควายนะครับโมดคอกควายกับทักษิณนะครับ หลังเท้าล้วนๆฟรีตายนะครับ มาดูนะครับเวท นะครับที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับเหลี่ยมเทพนะครับหลังเท้าอย่างเดียวนะครับข้ามฟรีตายนะครับ ตอนนี้ฝั่งทางคอกควายนี่ขึ้นนำไปแล้วนะครับสี่ต่อสองแต้มนะครับ อืมนะทางฝั่งคอกควายเนี่ยเขาถือว่ามีความเป็นมืออาชีพนะครับ เตะเหลี่ยมนี้บ่อยนะครับโมดคอกควายหรือว่าทักษิณนะครับโอ้ยเกี่ยวได้นะครับจังหวะนี้โมดคอกควายไหลไปไหนนะฮะของมาได้อยู่ตามรับหนึ่งสองหน้าเน็ต ยกล้นนะครับทักษิณไหลเข้ามาโมดคอกควายเงื้อแล้วก็เตะโอ้ยไม่ข้ามนะครับ ยังไม่เป็นแต้มนะครับสำหรับฝั่งทางคอกควายนะครับ ตอนนี้สกอร์ฝั่งทางคอกควายนำอยู่สี่ต่อสองนะครับ ฝั่งที่หันหลังนี่เป็นคู่เฉพาะกิจนะครับฟลุก บางนานะครับจับคู่กับตั้มนะครับ สองสี่นะครับ หมดกอควายไหลเข้ามาทักษิณ โอ้ไปไหนนะฮะขาไปโดนตาข่ายนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทาง คู่เฉพาะกิจนะครับ ขยับไหลมาเป็นสามต่อสี่แต้มเดียวทันนะครับ การ control ลูกนี่ ถือว่าเล่นยากนะครับเดี่ยมนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับอาวุธหลักก็คือการเตะ sunback นะครับสำหรับน้องตั้มนะครับส่วนฝั่งโน้นนี่เตะ เต็มรอบด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับทางด้านของทักษิณหรือว่าน้องโมดนะครับ เป็นตัวเตะทั้งคู่นะครับทักษิณนี่ก็เตะเต็มรอบโมดก็เตะเต็มรอบนะครับมาดูว่าใครจะยกให้ใครนะครับฝั่งโน้นนะครับส่วนฝั่งนี้ยกหลักๆก็เป็นทางด้านน้องฟลุ๊กนะครับ ยกต่ำฝั่งนี้ก็สามารถที่จะลากเล่นได้นะครับตั้มนะครับเตะ sunback นะครับ แต้มนะครับเสมอกันอยู่ที่สี่ต่อสี่นะครับ อืมจังหวะนี้ยกลากยังแก้ไปดีนะครับตั้มนะครับ ถนัดแต่เหลี่ยมฟรีสไตล์นะครับสำหรับน้องตั้มนะครับ มาสัญจรก็ถือว่านะครับเป็นการ ลองเหลี่ยมนะครับลองชิมฝั่งทางคอกควายดูนะครับเพราะว่าคอกควาย จิบมานะครับ ขอเหลี่ยมราคาซ้อมนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อสี่นะครับคอกควายได้เสิร์ฟจีมาหาฟลุ๊กเอาจังหวะแรกไม่นิ่งนะครับจังหวะสองไหลไปไหนนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับนำอีกครั้งหนึ่งสลับฝั่งทางคอกควายนะครับเป็น สี่ต่อห้า ห้าต่อสี่นะครับสวัสดีพี่ยงนาโพด้วยนะครับก็มารับชมนะครับใครเอ่ยหลายๆท่านนะฮะ เมงการาบานะครับ เพื่อนๆชาวเมียนมาของเรานะครับเข้ามารับชมทาง Facebook ของแอดมินชิดภูพานนะครับ ไลฟ์สดผ่านทางเพจไม่ได้นะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่าหมุนกล้องไม่ได้นะครับถ่ายได้เฉพาะในแนวตั้งเท่านั้นนะครับก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะครับ ก็หันมาไลฟ์ทาง Facebook แทนนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับสี่ต่อห้านะครับฟลุก บางนาได้เสิร์ฟนะครับ ทักษิณ ไหลเข้ามาโยงให้สูงไว้นะครับแต่ว่าหมด ทางด้านของโมดข้อควายนี่เตะไม่ข้ามนะครับตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งเป็นห้าเท่านะครับ ล็อกไม่นานนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ สวัสดีทางด้านของน้องมงคลนะครับมงคลโชคชัยศรีนะครับเข้ามารับชม อ่านะฮะทักษิณไหลลูกห่างอีกแล้วนะครับเตะของมา ตาม control มาหน้าเนตเตะสาดยาวไปนะครับ วิถีลูกนี้เหมือนจะออกนะครับแต่ว่าทางทักษิณนี่หลบไม่ทันนะครับ เป็นฝั่งทางคู่เฉพาะกิจพลิกขึ้นนำแล้วนะครับ หกต่อห้าแต้มนะครับ คู่นี้เกมอยู่ที่สิบสองแต้มนะครับ กลางเกมแล้วนะครับสวัสดีพี่หลังนะครับพี่หลังเมกานะครับ โมก ยกเข้ามาทักษิณเตะมาโดนฟลุกเกี่ยวได้นะครับ โอ้โหยกไปไหนนะ รับได้แต่ยกไม่เข้าจุดนะครับ ไม่เป็นแต้มนะครับฟลุกสมชื่อหรือเปล่านะครับรับได้แบบฟุกๆนะครับ <laughs> แต้มนะครับห้าต่อหก โมดนะครับเสิร์ฟจี้มาหาตั้ม รับลากเข้าไป แก้ไปดีนะครับ ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ แต้มนะครับ หกต่อห้านะครับ เสิร์ฟไปง่ายๆนะครับ ทักษิณไหลเข้ามา อืมนะฮะจ่อหัวเน็ตจังหวะนี้นะครับ สวัสดีพี่นิกนะครับเข้ามารับชมนะครับ ก็ถือว่าสูสีนะครับเป็นเหลี่ยมรอบๆนะครับ ห้าต่อหกอยู่ ฟลุกไหลเข้ามาตั้มเตะไปดีนะครับ แต้มนะครับหกต่อห้านะครับฟลุกชนะลงเสียงในเสิร์ฟนะครับ หมดคอควายยกลูกนี้ต่ำนิดนึงแต่ว่าทักษิณยังเตะดีอยู่นะครับ เป็นตัวเตะนะครับมายกให้กันในเหลี่ยมนี้นะครับสำหรับฝั่งทักข้อควายนะครับ แต้มนะครับหก ห้าต่อหก ตัดยอดมา ฟลุกยกย้อนตัวนะครับทันไหมลูกนี้ล้นนะครับโอกาสของข้อควายเอ้าจะวิ่งเตะกันซะแล้วได้นะครับทำดีนะครับ แก้ข้ามมานะครับสำหรับทางด้านของทักษิณนะครับ ตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งเป็นหกเท่านะครับ แต้มนะครับหกต่อหกนะครับโมดเสิร์ฟมาหาน้องฟลุ๊กรับไหลเข้าไปนะครับยกดีนะครับ นานๆนะครับจะมีเหลี่ยมนี้ให้เห็นนะครับ เป็นเวทเล็กๆนะครับข้ามกันนะครับ แต้มนะครับหกต่อหกอยู่ ฟลุ๊กนะครับเสิร์ฟไปให้เล่นเลยนะครับง่ายๆนะครับ จังหวะนี้ยกย้อนตัวโอ้ยเตะดีนะครับน้องโมดนะครับ สวัสดีทางด้านของตียาวสวนเบนด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ เกมเสิร์ฟฝั่งนี้เสิร์ฟไม่มีอะไรนะครับเสิร์ฟแค่ให้ข้ามเฉยๆนะครับฝั่งนั้นเขาก็เล่นง่ายนะครับ หกต่อหกนะครับ อืมจังหวะแรกไม่ดีจังหวะสองไหลเข้าไปหน้าเน็ตยังตามถึงนะครับตามในขายาวนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทาง ผู้เฉพาะกิจได้เสิร์ฟนะครับน้องตั้มนะครับ ขอเสิร์ฟบ้างนะครับหกต่อหก ตัดหยอดไปพลิกเน็ตได้แต้มนะครับเสิร์ฟครั้งแรกนี้เป็นแต้มเลยนะครับ นำอีกครั้งหนึ่งเป็นเจ็ดต่อหกนะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อหก ตั้มเสิร์ฟกระแทกน้ำหนักไปได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ หนีออกไปเป็นแปดต่อหกนะครับ นำสองแต้มแล้วนะครับ ผู้ในรายการนี้ยังไม่แข่งนะครับ ตอนนี้ยังเป็นนอกรอบอยู่นะครับนอกรายการนะครับ แต้มนะครับแปดต่อหก ตั้มนะครับจีไปหาโมดข้อควายยกไหลลูกนี้ เตะมาโดนเกี่ยวนะครับ ตั้มแก้ไปทางฝั่งข้อควายก็รับเกี่ยวได้เอื้อตัวเดียเรียบร้อยนะครับอืมนะฮะจังหวะเงื้อตัวของโมดข้อควายนะครับ แต้มนะครับหกต่อแปดนะครับ จีมหาตั้มเปิดฟุกไหลห่างนะครับ แก้ไปทักษิณรับหนึ่งสองแล้วก็แก้ข้ามา ฟุกนะครับยกไปไหนไปอีกแล้วนะฮะยกล้น ลูกนี้ฟาวนะครับยกร้อยจริงๆนะครับน้องฟุก บางนานะครับ ร้อยจุดนะครับไม่ใช่ยกร้อยนะครับ <laughs> ฝั่งทางคอควายในขยับไล่มานะครับ เจ็ดต่อแปดนะครับแต้มเดียวทัน ตัดยอดมาหาตั้มนะครับรับหนึ่งสองลากเล่นเองเลยดีกว่าแต่ว่าจังหวะนี้เตะสาดยาวออกหลังนะครับ ฝั่งทางข้อควายนี่ตามตีเสมออีกแล้วนะครับเป็นแปดเท่านะครับ แต้มนะครับแปดต่อแปดนะครับเกมเสิร์ฟของโมดคอควายที่มาหาตั้มนะครับตั้มต้องลากเล่นแล้วจังหวะนี้ เตะไปทักษิณเกี่ยวได้ไหลเข้ามา ล้นออกนะครับ เป็นเหลี่ยมที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ฝั่งนี้นี่ ไม่ค่อยได้เล่นในเหลี่ยมนี้นะครับ แต้มนะครับแปดต่อแปดนะครับ ต่ำนะครับเสิร์ฟจี้ไปหาทักษิณรับยกเข้ามาห่างนะครับ เตะของมานะครับฟลุกไปไหนเอ่ยลูกยก โอ้โหยกห่างเหมือนกันนะครับเกี่ยข้ามไป เอายัดตัวเหมือนกันฝั่งโน้นเตะของมาเกี่ยวได้กระชอกกลับไป ทักษิณยกไหลมาเอาจะมงไหมมงไม่ทันละ มันเป็นเหลี่ยมบังคับนะครับ ต้องเล่นหลังเท้าเท่านั้นนะครับลูกมันยัดตัวเข้าหัวนะครับ ขึ้นนำเป็นเก้าต่อแปดสำหรับ คู่เฉพาะกิจนะครับตั้มกับฟลุกนะครับ แต้มนะครับเก้าต่อแปด ตั้มนะครับเสิร์ฟโยงกระแทกหลังไปหาทักษิณยกไหลเข้ามาล้น ไม่ล้นนะครับโดนเน็ตนะครับ ไม่ข้ามนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางตั้มกับฟลุกนะครับ ขึ้นนำเป็นสิบต่อแปดแล้วนะครับ ไล่เส้นไปนะครับหาโมดบ้างนะครับ ทักษิณลูกนี้เตะไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มนะครับ ขึ้นแท่นไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ เสิร์ฟโยงไปนะครับ โมดยกห่างนะครับของมาฟลุกรับยกเอายกไม่เข้าเตะไม่ข้ามนะครับ ยังไม่เกมนะครับ แต้มนะครับแปดต่อสิบเอ็ด สามแต้มทันนะครับ ตามรับหนึ่งสองหันหลังให้แล้วก็เตะสาดยาไปลูกนี้ออกนะครับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เก้าต่อสิบเอ็ด สองแต้มทันนะครับ จีมาหาน้องฟลุกแล้วนะครับฟลุกไหลเข้าไปพอได้นะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ ต่ำเสิร์ฟไปลูกนี้ทักษิณไหลเข้ามานะครับต้องแก้นะครับลูกห่าง อืมลูกนี้กรรมการบอกว่าลงนะครับ ยังไม่เกมนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ ต่ำต้องลากเล่นนะครับจังหวะนี้ เตะไม่ข้ามได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับบี้มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดนะครับ ตามตีเสมอได้ไหมนะครับสำหรับคอกควายสิบต่อสิบเอ็ด ตามนะครับรับหนึ่งสอง เตะไปพลิกเน็ตลงนะครับ โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับในการปิดเกมของตั้มภูพานนะครับ แต้มนะครับสิบเอ็ดต่อสิบนะครับแต้มเดียวเกม เสือไปนะครับโมดรับยกห่างนะครับ ทักษิณเตะของมาฟลุกชนะลูกแสงไหลเข้าไปตั้มยังแก้ไปได้อยู่นะครับลูกนี้โมดรับหนึ่งสองลากเล่นโอ้โหเด็ดขาดทีเดียวนะครับ ไม่ยอมให้เกมง่ายๆนะครับสำหรับฝั่งทางคอกควายนะครับ แต้มนะครับสิบต่อสิบเอ็ดนะครับ โหมดเสิร์ฟหยอดมาหาฟลุกนะครับยกไหลไปพอได้นะครับ ตามเตะไปดีนะครับ สวัสดีนะครับทางด้านของคุณช่างบีช่างวีบ้านช่างนะครับ เข้ามารับชมในช่วงท้ายเกมนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับสิบเอ็ดต่อสิบแต้ม กี่ไปหาทางด้านของทักษิณ ไหลมาพอได้นะครับจังหวะนี้โม่นหวนไม่เหลือนะครับ ยังล็อกอยู่นะครับ แต้มนะครับ สิบต่อสิบเอ็ดนะครับโหมดก็ควายจี้มาหาตั้มนะครับ ลากเล่นเองเลยนะครับจังหวะนี้ไม่เหลือนะครับ สวัสดีทางด้านของ ทัดประเวศด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับในช่วงปลายเกมนะครับ แมตช์พอยต์ครั้งที่สี่ของฝั่งทางคู่เฉพาะกิจนะครับตั้มกับฟลุกนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบนะครับแต้มเดียวเกม หยอดไปนะครับทักษิณ ยกไหลสวยนะครับโมดก็ควายไม่เหลือนะครับยกได้อย่างนี้นะครับเมงกระบาด้วยนะฮะสำหรับชาวเมียนมาของเราที่เข้ามารับชมนะครับ ล็อกดีเหลือเกินนะครับเม็ดสุดท้ายนี่ทางคอกควายนี่ล็อกร้อยนะครับ ดูว่าจะตามตีเสมอได้ไหมนะครับ แต้มเดียวทันกับแต้มเดียวเกมนะครับ สวัสดีทางด้านของ น้องบาสด้วยนะครับ เอาละครับฟุกไหลลูกต่ำ แต่ว่าตั้มก็ยังเตะช็อตได้ดีนะครับ เตะ sunback นี่มันจะง่ายกว่าเต็มรอบนะครับถ้าเตะเต็มรอบนี่จังหวะนี้ไม่ทันแน่นอนนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ เกมไม่เกม ตั้มนะครับเสิร์ฟเปลี่ยนเกมไปหาทางด้านโมดบ้างไหลเข้ามาทักษิณ โอ้ยังเขี่ยถึงนะครับทักษิณนะครับ บังคับเหลี่ยมเลยนะครับทักษิณในถนัดเตะเต็มรอบนะครับมาให้เขี่ยให้เตะ sunback นะครับ แต้มนะครับสิบต่อสิบเอ็ดนะครับโมดก็ควายจี้มาหาฟลุกนะครับ รับยกเข้าไปพอได้เหมือนกันนะครับตามเตะไม่เหลือนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางฟลุ๊กเสิร์ฟบ้างนะครับเพราะว่าตั้มนี่เสิร์ฟไม่ไม่ลงนะครับเสิร์ฟเขารู้จุดนะครับอ้าวเปลี่ยนแผนใหม่นะครับให้ตั้มปิดเกมดีกว่านะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ เสิร์ฟเข้าช่องกลางเอามีเป๋จังหวะนี้ไหลเข้ามา เกมนะครับตามไม่ถึงนะครับปิดเกมจนได้นะครับเป็นฝั่งทาง น้องตั้มกับน้องฟลุ๊กเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สิบสองต่อสิบแต้มนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ขออนุญาตนะครับ ตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับเข้ามารับชมใหม่ ถ้ามีคู่ที่น่าสนใจนะครับแอดมินมาไลฟ์สดให้ชมแน่นอนนะครับ สวัสดีนะครับ